สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมณัชระนันทประเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับกับงานที่มีชื่อว่า Bangkok Motorbike Festival 2018 นะครับ งานนี้จัดมาแล้วครั้งนี้ฉลองครบรอบ 10 ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าภายในงานครับมีแบรนด์ต่างๆ มากกว่า 40 แบรนด์ 90 บูธเต็มทั่วห้างเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นครับทำไมถึงจัดงานนี้เป็นปีที่ 10 ติดต่อกันได้ เพราะว่ายอดขายมอเตอร์ไซค์นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยยอดทะลุกว่า 750 ล้านบาทนะครับ เรียกว่าถล่มทลายจริงๆสำหรับยอดขายของมอเตอร์ไซค์ทั่วทั้งประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศภายในงานดีกว่าครับว่าภายในงานนั้นมีอะไรบ้าง 10 ปีที่ฉลองกันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นบ้างครับ ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในงานนะครับ ก็เรียกว่ามีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นหลายอย่าง รวมถึงที่สำคัญคือ ผมเห็นแบรนด์อะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งแบรนด์คือแบรนด์นี้ครับเดี๋ยวเราไปคุยดีกว่าว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอแบรนด์นี้เลยแต่ว่าปีนี้เข้ามาเดินตลาดที่เมืองไทยแล้วก็สำคัญคือมาในงานฉลองครบรอบ 10 ปี Bangkok Motorbike Festival ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมบอสนะครับเป็นตัวแทนจากบริษัท Two Power Thailand ครับผม
ครับผมถามก่อนเมื่อกี้ผมเดินผ่านบูธนี้มา
ครับ
มันมีหลายอย่างมากเลยที่ product ที่ทางด้านของแบรนด์เราดูแล มีอะไรบ้างครับ
หลักๆก็จะมีเป็นหมวก Just One นะครับหมวก Nitec แล้วก็มียางไมทัสนะครับ
ครับ
สาม product หลักๆแล้วก็มี product ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาปีนี้คือหมวกทอล์กกับเสื้อผ้าเซกุล่า
อ่ะผมถามอีกนิดนึงแล้วกัน เห็นแบรนด์ตลาดหลาย ๆ แบรนด์มีหมวกกันน็อกเยอะอยู่แล้วทำไมเราถึงกล้าที่จะเปิดตลาดแบรนด์แบรนด์ใหม่ แล้วก็สำคัญคือโอ้โหมีอีกหลายตัวเลือกให้ลูกค้าได้เลือกเยอะด้วย
ครับ จริงจริงจริงๆแล้วของเราอยากจะสร้างแบรนด์ต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ของชาว biker ของลูกค้าหลาย ๆ ท่านในหลาย ๆ สไตล์ทั้งแบบว่ามอเตอร์ครอสเอยสปอร์ตเอยหรือแม้จะกระทั่งพวก
ครับ
custom ประมาณนี้ครับผม
ยางไมทัสเนี่ย ตอนนี้ product ของเราเนี่ยมียางกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างครับ
จริง ๆ มีทั้งหมดก็4-5 ประเภทหลัก ๆ นะครับ มี on road 100%นะครับ แล้วก็เป็นยางกึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นยางพวกออฟโรดเลย แล้วก็ hard enduro อะไรพวกนี้
อ๋อคือครอบคลุมหมดเลยอย่างด้านนี้ก็คือยางถนนที่รถทั่วไปใช้กัน
ใช่ครับ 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 เป็นยาง on road 100%เลยอันนี้ครับผม
ครับ แล้วทางฝั่งนี้คืออะไรครับ
ฝั่งนี้คือยาง enduro 100%ครับผม
100%คือลุยป่าลุยฝนอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ถ้าเป็นยางตัวนี้สองตัวนี้เป็นยางที่ใช้ในการแข่งขันจริง ๆ เลยครับผม ใช่
แต่ถ้าสมมติฝั่งนี้ก็คือใช้กับรถ Enduro เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ Enduro 100%หรือเปล่าดูจากสภาพแล้ว
อันนี้จะเป็นรถสไตล์ adventure ครับอย่างเช่น R1200 GS Africa Twin พวกนี้ครับผมจะเป็นยาง50
อ๋อ
50 on road 50 off road 50 ประมาณนี้
อ๋อก็คือถ้า Enduro หลักๆก็คือจะ ค่อนข้างที่จะเนื้อค่อนข้างจะแบบเหมือนตะกุยโดยเฉพาะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม ผมมีสกูตเตอร์ด้วย
ครับผมมีสกูตเตอร์ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ที่สำหรับรถ MSX พวกนี้หรือว่าก็ Vespa ก็ใช้ได้เรามีไซส์เหมือนกัน
ครับ และเห็นสุดท้ายเลยครับด้านหน้านี่คือ
ก็เป็นยาง on road 100% เป็นของ Mitas เหมือนกันรุ่น Sport Force Plus ครับผมตัวนี้
อ๋อก็คือมีให้เลือก ใช้ได้หลายแบบตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบรถในหลากหลายสไตล์สำหรับแบรนด์
ใช่ครับผมใช่ครับ
นี้ ถูกไหมครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไปต่อเลยฮะ คุณผู้ชมครับมากับอีกหนึ่งบูธครับที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเกรดระบบช่วงล่างต่างๆครับสำหรับรถที่มาจากโรงงานแล้วคุณไม่ชอบของเดิมๆติดรถมานี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่บอกเลยว่ามีครบให้คุณได้เลือกแน่นอนสวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อวีนะครับธนวัฒน์ครับเป็นฝ่ายการตลาดของ YDS ครับ
ครับผมคุณมีครับ YSS ผมเห็นแรกๆเราเล่าวิวัฒนาการของแบรนด์หน่อยมาผมจำได้ว่าแรกๆ YSS เนี่ยมีแต่รถเล็กแต่วันนี้ในบูธ มีสกูตเตอร์มี Adventure มีฮาร์เลย์มีครบหมดเลย
ใช่ครับผมแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย YDS นะครับก็เริ่มจากสกูตเตอร์รถเล็กก่อนนะครับก็อย่างที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นพวกเวฟ
ครับ
เนาะมีโอคิกอะไรเงี้ยที่จะเห็นกันตามท้องตลาดทั่วไปเลย แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องของเทรนด์ big scooter ขึ้นมานะครับเป็นพวก PCX
ครับ
NMAX Aerox อะไรก็แล้วแต่จนถึง XMAX คันนี้เนาะ นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วจนไปถึงรถ
ครับ
Big Bike รถ Harley แล้วก็รถคลาสสิกต่างๆนะครับเราก็สามารถทำให้ได้
งั้นคุณมีพาผมไปแนะนำนะผมเห็นมีตัวโชว์ตั้งหลายตัวแล้วตัวโชว์แต่ละตัวนี่มันคือรถอะไรยังไงอ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนก็ได้อ่ะไปเดิน
ได้ครับเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ข้างล่างนี่คือของรถ
ใช่
อะไรบ้างเอ่ย
ตัวนี้เป็นรถสกูตเตอร์เล็กนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เรามาโชว์ก็จะมีตัว G Sport ที่เป็นไฮไลท์ของโช้คอัพรถเล็กของ YDS นะตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่สามารถปรับ rebound ได้นะครับ
ครับ
อย่างที่เห็นนะครับสปริงแล้วก็ความสูง นะครับพวกนี้จะเป็นNMAX นะครับ Aerox PCX นะครับเป็นรถไฮไลท์แล้วก็อยู่ที่รถอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น XMAX นะครับ 300
อันนี้ถามนิดนึงถามเป็นความรู้เพราะว่ามีหลายคนที่รู้มอเตอร์ไซค์ก็จะรู้แต่บางคนก็ไม่รู้จริงๆแต่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
rebound ที่ปรับได้คืออะไรสปริงที่ปรับได้ความสูงความต่ำคืออะไรครับ
โอเค เริ่มจากสปริงก่อนแล้วกันนะครับเป็นตัวพื้นฐานเลยคือสปริงเนี่ยการปรับสปริงคือการปรับกดสปริงลงเพื่อเพิ่มค่า
ครับ
K ของตัวสปริงเดิมนะครับ ให้มีความแข็งมากขึ้น
อ๋อให้แข็งมากขึ้นเช่น่
ใช
ผมหนักสมมุติผมหนัก100อีกคนนึงหนัก60แต่โช้คต้นเดียวกันเราสามารถปรับค่าสปริงให้มันเหมาะสมกับตัวน้ำหนักคนได้
ต้อง ใช่ครับ ก็คือถ้าน้ำหนัก100ก็กดเยอะหน่อย
ครับ
แต่ถ้าน้ำหนัก60ก็กดน้อยหน่อย
ครับ
เป็นประมาณนั้นครับ
มีอะไรอีกครับในส่วน
ถัดมาจากสปริงแล้วเป็นฟังก์ชันความยาวนะครับ
อ๋อ
YSS ก็มีสามารถปรับให้ยกสูงหรือโหลดเตี้ยได้สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ
สำหรับเช่นคนตัวสูงก็สูงไปคนตัวเล็กขาไม่ถึงก็ให้มันเตี้ยลงได้
เตี้ยลงมาหน่อยใช่ครับบวกลบประมาณ5มิลนะครับ
ครับ
โอเคต่อไปฟังก์ชันที่3 rebound rebound คืออะไร rebound คือการคืนตัวของตัวโช้คครับ
ครับ
เวลาที่เราขับรถตกหลุมลงไปเนี่ยช่วงจังหวะคืน ตัวเนี่ยมันจะช้าหรือเร็วเนี่ยตัว rebound จะเป็นตัวควบคุม นะครับก็คือทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่ดีด
เข้าใจ
ก็คือมันจะไม่สะเทือนเรามากประมาณนี้
ถ้ามันดีดเร็วเราก็ปรับให้มันนิ่มลง
ใช่ครับ
ถ้ามันช้าไปก็ปรับให้มันแข็งเร็วขึ้นหน่อย
เร็วขึ้นหน่อย ครับ
ครับ คุณวีครับถ้าผมอยากรู้ว่ารถของผมเนี่ยอยู่ในแคตตาล็อกของ YSS อ่ะผมจะไปเช็คได้ยังไงบ้างฮะ
ครับผมก็สามารถไปติดต่อช่องทางการติดต่อของ YSS ได้นะครับที่ www.ysssuspension.com นะครับหรือ
ครับผม
Facebook Fanpage นะครับ YSS Thailand ครับผม
ครับผมถ้าคุณอยากรู้ว่ารถของคุณนะฮะสามารถติดตั้งได้เลยหรือเปล่าผมแนะนำฮะเข้าไปเช็คแล้วไปหาเขาเลยนะฮะนัดวันก่อนเพราะถ้าคุณไม่นัดวันผมบอกเลยว่าคิวเต็มแน่นอนนะครับ
Oh yeah.
ขอบพระคุณครับ ไปเดินเที่ยวต่อครับ
Wow!
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่กับอีกหนึ่งบูธนะครับที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีกับลูป71นะครับ แต่รถคันนี้มันคุ้นกว่าฮะเพราะว่าปกติมันอยู่ที่บ้านผมนะฮะ
Oh no!
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือบูธนี้ครับปีนี้เขามีผลิตภัณฑ์เปิดตัวเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะแยะมากเต็มหลังผมหมดเลยเพราะฉะนั้นเราไปดูดีกว่าครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาเปิดตัวมานะครับมีอะไรบ้างและสามารถใช้กับอะไรในชีวิตประจำวันของคุณได้บ้างครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้เราเรียกว่าเรียกผู้บริหารเดินมาเลยครับแนะนำตัวอีกทีครับพี่
ผม พี่ต่อนะครับกลุ่ม71ครับผม
ครับผม หลักๆที่ปีนี้เปิดตัวแบบให้คนได้รู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขายดิบขายดีมีอะไรบ้างครับใน product
สินค้าของลูป71หลักๆเลยก็จะเป็นพวกงานล้างโซ่เคลือบโซ่เคลือบชุดสีเงาเคลือบชุดสีด้านนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่นะ
ครับ
รวมไปถึงแม้กระทั่งทำความสะอาดภายในหมวกกันน็อกเบาะถุงมือรองเท้าอย่างเช่นก็คือในส่วนของที่เป็นเลนออฟตัวนี้
ครับ
ที่เป็นสเปรย์กันน้ำเกาะชิวหน้ารถชิวหน้าหมวกกันน็อกเราก็ไป adapt ใช้กับกระจกรถยนต์
ซึ่งถามว่าหลักการทำงานของมันก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับก็คือพอน้ำมาเกาะปุ๊บน้ำก็จะวิ่งออกด้านข้างอะไรประมาณนี้ครับผม
โอ้
หรืออีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ dark spray ตัวนี้
ครับผม
dark spray ตัวนี้เราไปทำความ ฟื้นฟูสภาพผิวพลาสติก ถ้าเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ก็เป็นพวกบังโคลน
อ่า
กระจกมองข้างที่เป็นด้านหลังที่เป็นสีดำๆพลาสติกครับที่ผ่านการใช้งานแล้วมันเกิดฝ้าขาวตัวนี้เอาไปกลบฝ้าขาวให้กลับมาดำ
ครับ ผมนึกถึงรถยนต์ที่
ถ้าเป็นรถยนต์ก็
รถเก่าๆหน่อยอ่ะรถปีนานๆมาได้พลาสติกที่มันมาจากแรกมันดำ
เขาเรียกว่าแผงจิ้งหรีดที่อยู่หน้ารถนะครับที่อยู่ตรงที่ปัดน้ำฝนนะฮะ
นะครับ
พวกนี้แล้วก็ขอบคิ้วข้างประตู
อ่า
ที่มันจะขึ้นคราบสีขาวทำตัวนี้เอาไปฟื้นฟูให้กลับมาดำเหมือนเดิม
ก็คือฉีด
ฉีดเป็นเนื้อโฟมแล้วก็เช็ดครับไม่มีอะไร
ให้มันซึมเข้าไปก่อนแล้วก็เช็ด
ใช่ใช่ใช่
ยางได้ไหม
ยางดำได้ใช่ครับแต่เน้นว่าไม่ลื่น
นอกจากสโลแกนที่ผมตั้งให้นะว่าครบเครื่องเรื่องสเปรย์แล้วเนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าปีนี้มีอย่างอื่นเพิ่มมาอีกเหรอฮะ
ใช่ครับคือปีนี้เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยการรับการแต่งตั้งจาก ENEOS Thailand ให้เป็นผู้ จัดจำหน่ายในส่วนของน้ำมันเครื่อง ENEOS นะครับผม เป็นเราจำหน่ายตอนนี้แค่1ตัวตัวเดียว เป็น Fully Synthetic ครับผมนั่นแหละครับ
ใครไม่รู้จัก INEOS นะครับบอกให้ฮะรอสซี่วินาเลสใช้อยู่
ใช่ครับไปดูที่อกไก่ของลอสซี่ได้ครับกับวีเลสครับทีมยามาฮ่าเขานั่นแหละครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับความรู้ครับขอบคุณครับไปเดินต่อเลยฮะ
Wow!
มาเดินต่อเลยครับบรรยากาศภายในงานก็จะมีของแต่งมากมายนะฮะของแต่งรถเดี๋ยวนี้เรื่องของกล้องเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าบางทีขี้เกียจเถียงครับก็เอากล้องเนี่ยบอกไปเลยว่าผมไม่ผิดหรือใครผิดใครถูกนะฮะใช้กล้องบอกไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของ part พวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่แค่การขี่มอเตอร์ไซค์ครับมันเป็นเรื่องของแฟชั่นมันเป็นเรื่องของความเป็น unique ความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนเพราะนั้นสไตล์ของการขับรถนะฮะก็จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณชอบอะไรเพราะนั้นเสื้อผ้าก็เลยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการเลือกที่จะใส่ กับการบ่งบอกว่าตัวคุณเองคืออะไรนะครับ ต่อฮะ หลังจากที่เราใช้รถกัน ประจำอยู่แล้ว บางบ้านที่เขามีความรู้เรื่องรถจริงๆเนี่ยเขาจะมีพวกนี้ซึ่งภาษาพวกผมก็จะเรียกว่าห้อย นะฮะห้อยยกรถ คือเอาไว้แบบมาแนนรถตัวเองหรือว่า บางคนชอบอู่ มีอู่เป็นของตัวเองเงี้ยแล้วชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยก็จะทำซื้ออย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นการทำงานแบบนี้นะครับ ยกรถขึ้นมาใช้งานได้โดยเรียกว่าสะดวกสบายและสำคัญคือไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับ มาฮะมาต่อครับเรื่องของน็อตนะฮะหลายคนบอกเอ้ยน็อตมันสำคัญอะไรครับสำคัญครับเรื่องของความแข็งแรงทนทานแต่โดยเฉพาะรถแข่งมันมีเรื่องของความเบาเข้ามาเกี่ยวข้องครับเพราะฉะนั้นแข็งแรงทนและเบาเนี่ยมันหายากครับแต่น็อตยี่ห้อนี้มีครับ อันนี้มันเป็นอีกหนึ่งอันที่ผมบอกเลยว่าผมสนใจเพราะหนึ่งผมเป็นคนชอบทำรถซ่อมรถเองแล้วก็บ้านก็พอมีพื้นที่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยดีกว่าว่าไอ้ product อันนี้มันคือ product อะไรแล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนุ้ยนะคะ เป็นคล้ายๆกับผู้ช่วยของ GM
ครับผม
ค่ะ
แบรนด์ของเราคือแบรนด์อะไรครับ
เป็นแบรนด์เฟรมค่ะ มาจากบริษัทเฟรมเอนจิเนียริ่งนะคะ
มันมีอะไรในสินค้าของเราบ้างฮะ
ก็บริษัทเรานะคะ เปิดมา 30 ปีแล้วค่ะ เกี่ยวกับเราอ่ะจะถนัดเกี่ยวกับลิฟต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น tail lift scissor lift
ครับ
หรือว่า bike lift ใช่
แล้วที่เห็นอยู่ข้างหลังของเรานี่คือ
ตัว อันนี้เป็น bike lift ค่ะ ก็จะเป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ไว้สำหรับซ่อม ก็ในศูนย์บริการมอเตอร์ไซค์ต่างๆ อย่างเช่นแบรนด์ค่ายรถดังๆอะไรอย่างนี้เขาก็ใช้ของเรากันอยู่ด้วย
ครับ อ๋อ
อันนี้นะคะจะเป็นลิฟต์ยกรถมอเตอร์ไซค์ระบบไฟฟ้านะคะ รับน้ำหนักได้ 500 กิโลกรัมค่ะ
500 กิโลกรัมมอเตอร์ไซค์คงไม่หนักขนาดนั้นหรอกมั้ง
<laughs> เรารับทำเผื่อไว้ก่อนเนี่ยคะเผื่อแบบมีกระเป๋าข้างมีตกแต่งอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ถ้าผมสนใจ product ไปหาดูได้จากไหนบ้างครับ
ก็ใน Facebook นะคะ Fame Bike Lift นะคะ FAMEBIKELIFT ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของงาน Bangkok Motorbike Festival 2018 นะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ครับ นี่เพียงแค่เทปแรกเท่านั้น เดี๋ยวเทปหน้า ผมจะพาผู้ชมไปเดินเล่นไปชม ไปรู้จักอะไรที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์กันต่อ ห้ามพลาดนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ